สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนซูโบเจ้าดอดักสุขุสุคนดาวบดาวกับสวัสดีคือเก่าพี่น้องป๊าดมาถึงแล้วกับโตเกียว ยี่สิบเจ็ด อี พี ยี่สิบเจ็ด โตเกียวลำซิ่งพี่น้องผู้ใดนี่แม่ฮักบอสบิ๊กโตเกียวมิวสิกพนาปาดหมู่บ้านที่คอยท่วงกันกีตาร์นาใหญ่ก็อันโดมอีสานนครศรีนาใหญ่ก็เต้นของไข่นาใหญ่ก็อันอย่างพี่น้องสนามอันสุพัชราแสอีกนี่เลยนะครับผม food ซุป food support จากแม่ฮักบอสบิ๊กโตเกียวมิวสิกต้องกราบขอบพระคุณนะครับรักน้อยๆแต่รักนานๆรักยาวๆรักยืดยืดไอศครีมแซ่บๆเห็นไหมนี่กัตโตไอศครีมพี่น้องจากแม่ฮักบอสบิ๊กนะครับผมขอบคุณมากน่ารักมากเลยไม่คิดว่าจะมาแบบ โอ้ยอยากให้บอสนาบานๆโอ้ยดีใจหลายพี่น้องเห็นไหมนี่เลิศมัมธัญญาพี่เจนนี่พี่ปุ๊กพี่ฟ้าพี่วันพี่ฟ้า จี เอ็ม ไม่ใช่ เอ็ม จี เนาะพี่ฟ้า จี เอ็ม พี่คาเรน บ้านเต้าจีวิตวี แม่ฮักบอสบิ๊ก and โตเกียวมิวสิกอุ้ยชอบรูปดีมากขอได้มาดิขอรูปได้มาดิ <laughs> อันนี้ไม่เท่าไหร่ที่เก่าละอันนี้รูปใหม่ล่าสุดที่แบบ
หล่อ หล่อมาก
import มาจาก J Studio เออแล้วก็อันนี้จากค่ายอันนี้รถของค่ายของค่ายพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่มาละ อันนี้ของบอสนะครับผม support ค่ายโตเกียวมิวสิกมีทั้งตอนกลางวันเป็นกลางวันเป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมาขึ้นเป็นอย่างไร
สุกี้โบราณครับ
โอ้ตอนเย็นเป็นซุกี้โบราณกลางวันเป็นก๋วยเตี๋ยวกลางคืนเป็นซุกี้โบราณมีทั้งกลางวันและกลางคืนเออ
ก๋วยเตี๋ยวไก่รามะ
ฮะ ออเดอร์หนึ่งถ้วยนะครับก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งถ้วยแล้วก็จะกินขนมจีนพร้อมอันนี้ก๋วยเตี๋ยวอันนี้ ไอศครีมแล้วก็อันนี้คือ
ข้าวปุ้น
ขนมปุ้นขนมจีน
ไม่มีไข่ต้มด้วย
แม่ฮักเอ้าซื้อขึ้นมาคุณบัตเต้นเขาจะสูบอันเดียวกันป่ะนี่ อันเดียวกันป่ะนี่ อันนี้แม่ฮักน้องแม็กซ์สลันโอ้น่ารักมาก
ขึ้นหนาไงก็บอดเลยนี่
มันหายใจทะกุแต่สำคัญเหรอ มันหายใจแท้ แต่ว่าก็รออยู่เต้นดีอยู่ฮักอยู่ฮักว่าเต้นดีรอข้ามสามารถดีกิริยามารยาทดีสมแล้วบอกลาเอ้ยมีคนหาคนแพงกันดีแล้วอย่างคนสร้างอันนี้คือ ข้าวปุ้นน้ำยาขนมจีนน้ำ น้ำ
อู
อันน้ำไทยน้ำลาววะ
้ อันนี้น้ำไทย
น้ำไทย เอ้ยน้ำลาวบักปอบมึงเอ้ยตัวกู
อันนี้
น้ำลาวน้ำไทยอยู่นี่
อันนี้ไทยเออ
อ่ะน้ำไทยน้ำลาวตำไทยตำลาว
ดู แบบ เนื้อแน่น
มี มีไข่ด้วยอ่ะ เออจะสี่ได้ไหมอบอุ่นอุ่นนาฝากข้างเพราะว่าโค้ชฉันกินเขาโค้ชทีมเอกินเขาหลาย อันนี้ไข่ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ยพี่เราอย่าลืมซื้อมาจองตัวเด้อเขาปุ้นอยู่นี่เด้ออุ้ยเยอะมากอลังการงานสร้างน้ำดื่มจากมีโชคใช่ไหม
ไข่ต้มก็มีให้ ใช
เนี่ยเอามาขวดหนึ่งเร็วพี่เหมือน
่
บอลที่มาก่อนหมู่
สปอนเซอร์น้ำดื่มมีโชคพี่น้องนี่เลยนะครับน้ำดื่มมีโชคนะครับขอบคุณน้ำดื่มกินฟรีตลอดชาตินะครับผมจากมีโชคน้ำดื่มกาฬสินธุ์นี่แหละมันบอกเออ
ใช่ มีทั้งขวดเล็กขวดใหญ่
ขวดเล็กขวดใหญ่อันนี้ตังอย่างนี้ตังน้ำหรือตังอย่างน้ำตังข้างล่างเนาะ
แม่นใส่ถัง
เออ
เดี๋ยวยกถังลงมา
นะครับบรรยากาศของเรานะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกบ้านนะครับที่แบบว่าดูแลกันทุก อี พี เลย มาจัดได้ปลาได้โด่งกันน้ำมากคือเกาพี่น้อง บ่มีอย่างขอบคุณนอกจากผลงานพวกเราสร้างผลงานเรามีผลงาน เอฟ ซี คือกำไร เอฟ ซี แต่กำไร เอฟ ซี ซื้อบัตรเราอยู่กับบาทก็ได้เบื้องในความสนุกสนานแล้วก็ support ลูกๆโตเกียวมิวสิกตอนนี้บ้านห้องใหญ่ขึ้นสู่มือพี่น้อง ใหญ่ขึ้นทุกวันค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นวันแต่ เอฟ ซี ก็ไม่เคยทอดทิ้งเราเราก็ดีใจเสมอพี่น้องมือนี้บอกเลยว่าโตเกียวลำซิ่งขอสร้างผลงานแบบไม่ผิดหวังทำเกินทำถึงต้องที่นี่โตเกียวมิวสิกนะจ๊ะโอเคนะครับผมบ๊ายบาย <laughs> บักลาบ๊ายบายเทาก็ฉันได้เนี่ยเทาก็ฉันได้บักลาเทาก็ฉันอยู่ปีสองปีอยู่